สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ มีเกมมาใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นเกมมือถือแนวตั้งนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดอาชีพให้เราเลือกด้วยนะครับ นี่ตัวละครน่ารักแบบนี้เลยนะครับ ตัวแรกเป็นอาชีพ จอมดาบนะครับ โจมตีใกล้นะครับ อาชีพที่สองคือจอมเวท โจมตีไกลเป็นผู้หญิงนะ อาชีพที่สามครับ จอมพเนจรนะ อันนี้ก็ โจมตีไกลนะครับ ใช้อาวุธเป็นธนูนั่นเองนะครับ ตัวที่สี่ครับนี่ จอมเต้นนะฮะ โจมตีใกล้นะฮะ นี่มี อาวุธแบบนี้นะครับ เลือกเอา ผมอยากเล่น เอาธนูดีกว่า โจมตีไกลธนูเอ้ยนี่เท่ดีนะครับ อันนี้เราจะมีอุปกรณ์ที่จะสวมใส่นะครับ นี่เราก็กดดูได้เนี่ยครับ เออ เข้าท่าแฮะ โอเคนะฮะ แล้วอ๋อมันสามารถตั้งชื่อได้ไหมนะ ไม่น่าได้นะนะเดี๋ยวกดขั้นตอนต่อไปเลยกันนะครับ นี่ อ๋อ เราสามารถมาเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยนะครับ เนี่ย skin skin อะไรเนี่ย สีผมนะครับ โอเค นี่สีผมนะครับ แล้วไอ้ ตัว ตัวเราล่ะ นี่นี่นี่ปะ อ๋อ นี่อ่ะ เปลี่ยนสีตัวได้ด้วยนะครับ เนี่ย เป็นคนหน่อยแล้วกัน นี่นะครับ ดวงตานะครับ โอ้ เลือกสไตล์ของดวงตาได้ด้วยนะครับ นี่กับคิ้วนะครับ นี่นะ เออ เข้าท่าดีนะครับ อ่า หลังจากนั้นเดี๋ยวสีผม เปลี่ยนทรงก่อน เฮ้ย จ้าบว่ะ เฮ้ย ทรงนี้เท่ดี เดี๋ยวเปลี่ยนสีผมก่อน เฮ้ย หัวเขียว หัวเหลือง เออ เข้าท่าครับ การสร้างตัวละครถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เออ เลือกไม่ถูกเลยว่ะนี่แต่สีสวยๆ เอาสีเขียวแล้วกัน หัวเขียวเลยนะครับ อ๋อ หัวร่นก็มีนะ หัวร่นก็มีเนี่ย เนี่ย หัวร่นก็มีนะ <laughs> กลมบล็อกเลยนะครับ เออ นะ อ่ะ สามารถเปลี่ยนชื่อ ตัวการ์ตูนได้ ตัวละครได้นะครับ ผมใส่ชื่อผมแล้วกันนะครับ Sky ไนน์ ที วี เหมือนเดิมนะครับ โอเค กดเริ่มเกมเลยนะ มือธนู ไอหัวเขียว ไปนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้มาดูบรรยากาศในเกมกันนะครับ เกมก็มีภาษาไทยนะฮะ ไม่ยากไม่ยาก ตามหาวีวีหน่อยนะฮะ อันนี้ quest อ่า ลักษณะนี้น่าจะมี auto นะครับ เห็นวิ่งไปเองแล้วนะครับนะกดที่นี่ไปเลย ใส่อุปกรณ์นะครับ นี่สวมใส่อุปกรณ์เลย อันนี้ quest สำเร็จ โอเค นี่รับ quest นะ เอาวิ่งไปแล้วนะครับ นี่นะ ก็ไม่ยากนะฮะ ในเมื่อมี ระบบ auto แล้วก็ สบายๆนะครับนี่ เราสามารถกดหยุดหยุดได้นะหยุดตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหม เลื่อนไป นี่ รับ quest ทั้งหมดโอเคนะครับกดกลับ ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะให้เขาวิ่ง auto ไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ผม เล่นผ่าน อีมูนะครับ Emulator นะในการเล่นใน พี ซี นะครับบางทีอาจจะปุ่มบังคับอาจจะ ยังไม่ตรงเดี๋ยวก่อนอันนี้เติมเติมเงินเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกดมั่วซะแล้วนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะฟาร์มไปแบบนี้แหละนะครับ ตีบวกอุปกรณ์นี่มีอุปกรณ์ให้ตีบวกด้วยนะครับนี่นะฮะ บวกอะไรเนี่ยบวกเสื้อเหรอหรือว่าบวก ธนู ตีบวกทั้งหมดเลย ปึ้งเข้าให้ ตีบวกสำเร็จนะครับโอเคนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวกดดู map ได้ไหมดูได้ด้วยนะครับนี่นี่ได้เป็น map แรกนะ map แรก เนี่ย ป่าไม้ซีซีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมี เส้นทางรองหนึ่ง เฮ้ยอย่าบอกว่าไปเนาะ ฟึบ นี่ครับ โอ้ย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 นึกว่าจะตาย สำเร็จ โอเครับเลยของรางวัล ประมาณนี้เลยมีคู่หูด้วยนะครับ เอาละท้าทายตัวนี้บอสหรือเปล่านะครับ โอ้ บอสตัวใหญ่จังเลยพี่สาว นี่นะครับ เปิดฟังก์ชันใหม่เอาแล้วครับได้อะไรมา เป็นคู่หูแล้วหรือเปล่านะครับนี่มีพลังลบให้ดูอ่ะ นี่ไงฮะคู่หูมาจริงๆด้วยนะครับ ออกศึกเลยนะครับนี่ quest ก็ผ่านไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยมัน มันเปลี่ยนเส้นทางไหมเส้นทางรองหนึ่ง ไปลองลองสามดูไหม เส้นทางรองสาม นะสนใจอุปกรณ์ขอดูก่อน มันเปลี่ยนไหมผมไม่แน่ใจว่ะเอาวีวีอยู่นี่ วีวีอยู่นี่เห็นปะมีสะพานข้ามไปหาวีวีเดี๋ยวขอดูก่อนว่า ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยมันจะ มันเปลี่ยนเพราะอะไร มันก็เป็นแบบเดิมนี่หว่า เอาหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ตีบวกทั้งหมดเลย ตีบวกทั้งหมดเลยนะฮะโอเคตีบวกอุปกรณ์ไปนะครับ เสร็จเลยลุยต่อนะฮะประมาณนี้นะครับ สนใจก็เดี๋ยวลิงก์นะใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เกมก็กราฟิกประมาณนี้นะครับ น่ารักน่ารักนะครับ นี่เลยนะ เราก็ถ้าเปิด auto เนี่ย เราก็มีหน้าที่ มีหน้าที่ทำอะไรนิดหน่อยแค่นั้นแหละ <laughs> เอา Sky9TV บุกเลยนะครับ นี่ อ่ะเรามาดูไอ้พวกนี้บ้างนะครับ มีโบนัส เดี๋ยวนะ อันนี้เป้าหมาย อ้าว ไปซะแล้ว คู่หู อัพดาว อ๋อ สามารถอัปเดตดาวของคู่หูได้นะครับ ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ยืนยัน อัพดาว นี่ครับ โอ้ เป็นห้าดาวแล้วนะครับ ปิดเลย โอเค ลุยต่อ quest เราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ quest อยู่ข้างล่างนี่นะครับ นี่ quest อยู่นี่นะครับ อ่า สวมใส่อุปกรณ์ซะนะครับ อ่า quest หลักฝึกฝนป่า ฝึกฝนป่านะ เอาชนะนักต่อสู้สีดาวอะไรพวกนี้นะครับ นี่ อ้าว อันนี้มีแชทนะครับ ครับ โอเค รับทั้งหมดได้ไหม รับหมดก็ไม่ได้อีก ไม่กดทีละอัน โอเค นะครับ นี่ ต่อไปเร็ว ตีบวก ตีบวก อ่า ทั่วร่าง รวมถึงสิบนะครับ ไป ตีบวกเลย เพิ่มไหนแล้ว สาม สี่ ห้า ไม่พอนะครับ ก็ต้องรอฟาร์มก่อนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ประมาณนี้นะครับ มีอุปกรณ์ เรามาดูเมนูอุปกรณ์หน่อย อ๋อ คือตัวนี้นะครับ ก็ตีบอกได้เลย ห้าแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้คือคู่หู คู่หูก็สามารถอัปเดตนะครับ อัปเดตทั้งหมดเลยนะครับ นี่ โอเคครับ อันนี้อะไร quest สำเร็จ อ่า ท้าทาย อ่ะ เราไปเจอบอสเสือขาว เสือขาว เวลา dungeon ที่เหลือ อ๋อ อ๋อ ลงดันนะฮะ ลงดันแล้วมันจะนับถอยหลังใช่ไหม โอเค วู้ ได้รับปะ ได้รับธนูครับ ตีบวกเสื้อผ้า โอเคนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ สวมใส่อุปกรณ์นะครับ นี่ เป็นยานพาหนะเรา อ๋อ ยานพาหนะ โอเคนะครับทุกคน ประมาณนี้นะกัน ฝนตกครับ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปก่อน เดี๋ยวไฟดับซะก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ เอาตีบอสหน่อย ตีบอสหน่อยโอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็โหลดมาเล่นกันดูนะฮะ สวัสดีครับผม